กับอีสานบ้านนอกครับผม โดนๆ พ้อกันเทื่อนึง คือเก่าครับ คิดฮอดคือเก่า วันนี้มาเบิ่ง มาอยู่นาปู่ครับ นาคุณพ่อเนาะ มาเบิ่งมื้อนี้ ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อย ทางนี้ที่เป็นป่า เก็บป่าไว้เก็บเห็ดนะครับ ทางนี้ นี่ครับ ทางเข้า ทางเข้ามาครับ ทางนั้นเป็นถนนใหญ่ ถนนครับ นี่ป่าเก็บเห็ดพี่น้อง ป่าเก็บเห็ด ป่าเก็บเห็ด รถขาวขึ้นมาอย่างบุนี่ ป่าเก็บเห็ดเนี่ย ต้นไผ่พร้อม ต้นไม้ล้มพี่น้อง ลมแฮง ลมแฮง ทางนี้เป็นบ่อปลาพี่น้อง บ่อปลา บรรยากาศอยู่บ้านๆ ครับ ฮ้อนคัก พี่น้อง มีป่าอ้อยนะครับ มีป่าอ้อย โอ้โห ครับ ป่าอ้อยไปฮอดสุดฮอดทางพุ้นแล้วครับพี่น้อง ป่าอ้อย บรรยากาศงามบ่พี่น้อง นี่ปลูกอ้อยเนาะ แถวบ้านเพิ่นปลูกอ้อยครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ กระท่อมน้อยๆ พี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มื้อนี้ก็สิหาปลา เดี๋ยวพี่เฟิร์สกำลังทดสอบเหยื่ออยู่ครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังใด โดดๆ พ้อกันเทื่อนึงพี่น้อง คิดฮอดคือเก่า EP หน้า EP หน้า เบิ่งปลาไปพี่น้อง